เสร็จ หน้าฝนปลูกผักอะไรถึงจะได้ราคาดี คลิปนี้มีคำตอบไปชมกันเลยค่ะ อันนี้ คือกวางตุ้งนะคะ อายุ ครบเก็บเกี่ยวได้แล้วนะคะ กวางตุ้งของเรา เดี๋ยวจะเก็บกวางตุ้ง อันนี้ก็คือที่ เพื่อนบ้านมาแบ่งปันไปนะคะ เราจะเก็บกวางตุ้งตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะไป ลอยน้ำเปล่านะคะ
แอมจะใช้วิธีการเก็บกวางตุ้งแบบนี้นะคะ เก็บตามออเดอร์นะคะ ลูกค้าสั่งไว้เท่าไหร่ก็จะเนี่ยค่ะ ก็จะเก็บ 2-3 ต้นก็จะได้เกือบโลแล้วนะคะ เราจะเก็บ ไปลอยน้ำเปล่าไว้ น้ำเปล่าที่เราเปิดไว้นะคะ เก็บไปลอยน้ำเปล่าไว้ แช่ไว้สัก 2-3 วันแล้วค่อยส่งต่อลูกค้าอีกทีหนึ่งนะคะ
โรงเรือนของเรา เพิ่งจะ อยู่ในช่วงปรับปรุงตกแต่งนะคะ
พัฒนา
ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะคะ เนี่ยเราจะเอามาแช่ น้ำไว้ในนี้ก่อนนะคะ เรามาลอยน้ำเปล่าไว้อย่างนี้ นะคะ เดี๋ยวจะเก็บมาอีกนะคะ อันนี้แค่ทำให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆนะคะ
ช่วงนี้ใกล้เทศกาลกินเจแล้วนะคะ แล้วก็เป็นช่วงหน้าฝนด้วยนะคะ ราคาผักค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวนะคะ ผักทุกชนิดเลยนะคะ ทุกชนิดเลยราคาดีมากนะคะ ตอนนี้ในตลาดนะคะ เพราะว่ามันเป็นช่วงหน้าฝนด้วยแหละ เป็นช่วงที่ดูแลยากนะคะ ถ้าถามว่า หน้าฝนผักอะไรราคาดีสุด ผักที่ราคาดีที่สุดก็น่าจะเป็นพวกขึ้นฉ่ายต้นหอมผักชีนะคะ ช่วงนี้ในตลาด แถวบ้านนะคะ พูดแถวบ้านแล้วก็โดยรวมแหละนะคะ แถวบ้านขาดตลาดราคาก็จะสูงนิดนึง แล้วก็ สถานการณ์ณตอนนี้นะทั่วไปนะคะ ตามที่เช็คดูนะคะ ราคาสูงปี๊ดเลยนะคะ ขึ้นฉ่าย ต้นหอมผักชีเนี่ย 3 ตัวนี้นะคะ ถ้าใครได้เพาะ ได้ออกช่วงนี้เวิร์กเลยนะคะ ส่วนผักอื่นๆนะคะ ก็ราคาดีไม่แพ้กันนะคะ อย่างกวางตุ้ง ตอนนี้แอมเห็นในกลุ่มหลายๆคนก็ขายอยู่ที่กิโลละ100ไปแล้วนะคะ ส่วนแอมเองก็แถวบ้านก็จะขายอยู่ที่ 90 ถึง 100 แหละทุกคนนะคะ 80 90 ก็แล้วแต่สถานการณ์นะคะ แต่ว่ามันแล้วแต่ว่าบ้านแถวบ้านเราเนี่ยจะอยู่แถวไหน อยู่ในแบบชานเมืองหรือว่าอยู่ในเมืองหรือเปล่า ในเขตที่ว่าขายผักแพงหรือเปล่านะคะ ขอให้เป็นชนบทนะคะ ก็ขายตึงมากก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่ากลุ่มลูกค้าเป็นเพื่อนบ้านกันด้วยนะคะ ส่วนผักสลัดเองก็ราคาดีไม่แพ้กันนะคะ ยิ่งช่วงหน้าฝนแบบนี้นะคะ ฟาร์มที่ปลูกกลางแจ้งก็จะได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้างนะคะ มันก็มีแบบช่วงหน้าฝนนะคะ ก็ต้นยืดบ้างอะไรบ้างนะ ก็มีปัญหาเยอะหน่อยนะคะ ราคาดีนะคะ ปัญหาส่วนมากที่เจอทุกคนก็คือผลิตผักไม่ทันนั่นเองนะคะ ส่วนของแอมก็ทยอยปลูกไปเรื่อยๆนะคะ เริ่มจาก 10 กล่องตอนนี้เต็มโรงเรือนแล้วนะคะ อีกคิดว่าน่าจะได้ต่อเติมโรงเรือนแหละนะคะ ไม่นาน อีกไม่นานนะคะ อันนี้เป็น Red Oak นะคะ Red Oak ก็ใกล้แล้วนะคะ เริ่มตั้งพุ่มแล้วนะคะ เริ่มสวยแล้ว จำวันไม่ได้ด้วยดิ ต้องกลับไปดูก่อนนะคะ ค่ะ ก็ขอให้มีความสุขกับการปลูกผักนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ